สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ รถ NISSAN UD นะคะ หัวแคปเนาะ ส่งมอบให้กับลูกค้าอำเภอฆ้องชัยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ต้องขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจมาออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานในวันนี้นะคะ ฤกษ์ดีเนาะ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเงินทองนะคะ การงานก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรืองเนาะ รวยๆเฮงๆมันๆนะคะ เอฟ ซี ก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ กลับมาก็จัดเลยหกล้อดำนะคะ ตัดสดไปเลยนะคะหนึ่งคันเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คันนี้เป็นหัวแคปค่ะลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ สวยๆเนาะ แรงมาได้นะคะ ราคาโดนใจนะคะ คันนี้อ่าเราจบไปนะคะ อ่าสเปคนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะคะ ไม่แรงเลยนะคะ ราคาน่ารักมากๆค่ะ ลูกค้าสเปคของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรแปดสิบนะคะ รวมท้ายค่ะ ฝาข้างนะคะ สูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า เสา แปดสิบห้า ระแนงสองไม้นะคะ สีสันลวดลายนะคะ สวยงามโดดเด่น โดนใจมากๆค่ะ ลูกค้านี่เลยค่ะ โดนใจสุดๆเลยนะคะ สีขาวเนาะ เราเน้นอ่าที่สีเขียวชมพูแล้วก็น้ำเงินนะคะ ไล่โทนสีเนาะ สีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลย ด้านหน้าก็จะเป็นธงชาติไทยนะคะ ตรงกลางเนาะ เป็นปลายสะบัดนะคะ พื้นสีเหลืองนะคะ ยิ่งสวยขึ้นไปเลยค่ะ ลูกค้าชุดแต่งจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแก้มเลดนะคะ กันชนเลด แล้วก็นี่เลยค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นเลด แล้วก็เนี่ยค่ะ แผงปัดน้ำฝนข้างล่างนี้นะคะ เป็นเลดเนาะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ เป็นเลดสวยมากๆค่ะ ลูกค้าแต่งสไตล์นี้อ่าสวยงามใช้ได้เลย แล้วก็ขากระจกนะคะ เป็นเลดเนาะ ใส่นาซาให้เรียบร้อยนะคะ ราวไฟหลังคานะคะ ตัวนี้ปาตาเน่ก็เต็มหัวนะคะ ตุ๊กตาฝั่งละหนึ่งตัวเนาะ สวยงามมากๆนะคะ บันไดข้างแคปใส่ให้ค่ะ ระบบแอร์ทุกอย่างนะคะ เราเช็คความพร้อมให้ใหม่หมดนะคะ เรียบร้อยทั้งคันเนาะ กรองอากาศนะคะ ก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ชุดของเหลวทุกอย่างค่ะลูกค้า เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วไปใช้งานได้เลยนะคะ เรามาดูช่วงล่างค่ะ ท่อนะคะ ตัว เอส ค่ะ สี่นิ้วปลายไทเท คัสซีนอกนะคะ นี่เลย สวยงาม โดนใจแน่นอนนะคะ ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ ลูกค้างานของอู่เราเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อม ซี โอ ทู นะคะ ทั้งคันค่ะ เสานะคะ เราจะซับให้เลย สามชั้นเนาะ บานพับนะคะ ด้านในเราเชื่อมให้นะคะ เน้นงานให้ทุกจุดเลย เหล็กของเรานะคะ มีมอกเหล็กเต็มทุกเส้นทุกแผ่นนะคะ นี่เลย ดูได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ซับ อ่า ตรงฝาท้ายนะคะ ตัวเดียวกันค่ะลูกค้า กับตัว อ่ แบนตัดที่ซับคัสซีนะคะ นี่เลย เพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะ ดูงานได้เลยค่ะ ทุกจุดนะคะ เราเน้นให้เลย หูช้างคู่ค่ะ เหล็กเพลาดันท้าย อ่า นี่ค่ะ มีพร้อมเลยตะขอ มาพร้อมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทะเบียนเล่มนะคะ พร้อมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วก็สามารถไปโอนได้เลย เนี่ยค่ะ ชุดไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะคะ ของเราจะใส่เป็นแป้นเลดเนาะ สวยงามไปเลย ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ แปดสองห้าขอบสิบหกกระทะมีคิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหกน็อตเนาะ หรือว่าหกรูนั่นเองนะคะ ดุมล้อค่ะ พ่นเป็นสีแดง ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่กรองดักน้ำมีให้นะคะ กันเคลื่อนนี่ค่ะ เราจัดให้เลย ถังน้ำมันมาคู่กับรถนะคะ ร้อยลิตรเนาะ เหล็กราวกันด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นเลสค่ะ ภายในค่ะ ชุดเบาะ วี ไอ พี ได้สีแดงนะคะ นี่เลย คอนโซลสำหรับ Nissan UD จะกว้างมากๆนะคะ นั่งสบายเลย เบาะแคปนะคะ สร้างขึ้นใหม่ให้เลย ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสปริงนะคะหรือว่าเบาะลมนะคะ คันนี้แบบโอ้โหสุดๆเลย สวยงามนะคะ ตั้งแต่เป็นหัวลากคาซีมาแล้วเนาะ เราก็จะคัดรถมาให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เนาะ อยากได้นะคะ ก็สามารถมาสั่งจองได้เลย ราคาน่ารักมากๆนะคะ สวยงามค่ะ ฟิล์มกรองแสงก็ติดให้นะคะ เรียบร้อยเนาะเสียงเครื่องยนต์นะคะ เบอร์โทรค่ะตามนี้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า อีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ สนใจหกล้อดำสวยๆ ไปไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือจะซื้อผ่านธกสก็ยินดีมากๆเลย กระบอกดำหกตันนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งคนขับเนาะก็จะเป็นเบาะลมนะคะ เสียงโบค่ะลูกค้า ฟิวฟิวนะคะ แล้วก็ remap กล่องให้เรียบร้อยนะคะ สเต็ปใช้งานได้เลย เรื่องการดูแลหลังการขายนะคะ ทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะ เป็นระยะเวลาสามเดือน ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์นะคะ สามารถโทรแจ้งทางอู่ได้เลย ยินดีดูแลให้เลยนะคะ นี่ค่ะ รูปนะคะ ด้านหลังเนาะก็จะเป็นสโมสรฟุตบอลนะคะ เชลซี คันนี้ระแนงข้างนะคะ มีเจาะรูเพราะว่าลูกค้าสั่งนี่ค่ะคอกขนข้าวเนาะ นี่สั่งเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะดูงานได้เลย การเก็บรายละเอียดของอู่เรานะคะ ช่างก็อัดจระบีให้แล้วค่ะเรียบร้อยเนาะ พร้อมไปลุยงานได้เลย ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ ห้าสูบเทอร์โบ สองร้อยสิบแรงม้านั่นเองนะคะ จัดให้ตามสั่งเลย อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ พิกัดนะคะอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ติดตามผลงานอู่หลานกำนันสุดของเราด้วยนะคะ ได้เจอกันคลิปหน้านะคะ หรือสำหรับท่านใดนะคะที่รอเนาะรถเข้ามาเพิ่มใหม่นะคะ ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะคะ ใกล้จะได้มาแล้วเนาะ รอชมได้เลยนะคะ จัดให้สวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ